สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกแล้วค่ะ วันนี้เซียนจะมา react ของ nonttanont เช่นเดิม วันนี้เซียนจะมา react เพลงรักเธอมากกว่าที่ nonttanont ได้ไปเป็น guest ในร้องข้ามกำแพงให้กับมาเรียมเกรย์นะคะ จากที่เพื่อนๆก็คงน่าจะรู้กัน เดี๋ยวยังไงก็เราลองไปฟังกันดูนะว่าจะเป็นยังไง ชอบได้ดูแล้วครั้งหนึ่งแหละ แต่ว่าอยากจะมา react ไปพร้อมกับเพื่อนๆด้วยอีกครั้งหนึ่ง โอเค ไปกัน
เพราะฉันเองก็รู้
แค่เริ่มก็สวยแล้วอ่ะ คนนี้ร้องเพอจัง
กว่าที่ตัวฉัน จะยอมเปลี่ยนใจ
เอาจริงๆ หลับตานึกว่าพีทพล คิดเหมือนกับทุกคนเลย เนี่ย ตอนลูกเอื้อนอ่ะ ใช่เลยอะแบบคล้ายๆมากอ่ะ เนี่ยคิดเหมือนกัน คิดเหมือนกันเลย ตอนที่ดูครั้งแรกอ่ะ ใช่เลยแบบเฮ้ยพีทพลเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ต่างก็รักกัน ต่างก็รู้กัน
แค่เงาก็หล่อแล้วอะ
เมื่อเราสองคน จะต้องแยกทาง ที่อาจไม่เป็น
ไม่อยากจะรับรู้มัน
เป็นลางร้ายที่เตือนว่าสักวัน
เดี๋ยวจะเปิดแล้วนะ เดี๋ยวจะเปิดแล้ว
จะหลีกมันอย่างไร
ผิดหวังกันทุกคน เดาผิดกันหมด เพราะการห่อลิ้นน่ะ ห่อลิ้นของนนท์น่ะ ดัดเสียงเก่ง ฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า จะยอมเปลี่ยนใจ ฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ จะยอมเลิกรา น่ารัก อันนี้เดี๋ยวจะประกาศแล้ว จะเปิดแล้ว จะเปิดกำแพง เนี่ย พอถูกเฉลยแล้วก็แบบว่า ปล่อยเสียงตัวเองออกมา ไม่ห่อลิ้นแล้วอ่ะ ฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ และฉันมีไว้ ให้เธอ คนเดียว เพราะทั้งคู่ แน่ ลูกเอื้อน nonttanont เท่านั้น ซาบซึ้ง แต่นี่คือแบบโอ๊ย สวยตั้งแต่ต้นอ่ะ แล้วก็ยันจบอ่ะ ทั้งมาเรียมเกรย์ทั้ง nonttanont คือสองคนนี้ร้องแล้วแบบ professional กับ professional มาร้องคู่กันแล้วคือแบบ เพลงมันสวยเลยอ่ะ สวยไปหมดเลยอ่ะ ชอบชอบ เริ่มจะกลายเป็นแบบว่า บ้านนนท์ซะแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ยังไงก็จะมา react ให้ใหม่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆ หรือว่าแฟนๆคลับ nonttanont ถ้าเกิดคนไหนชอบก็ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ <laughs> โอเค ไว้จะมาใหม่ค่ะ บ๊ายบาย